ไม่จริง ๆ ก็คืออย่างที่บอกว่าเราแบบดูหลายช่องทาง เราเป็นคนที่ชอบลงทุนอยู่แล้ว แล้วก็มันมีหลากหลายช่องทางที่เราลงถ้าเรามองว่าช่องทางไหนมี potential อะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะลงทุนในด้านนั้นก็ก็คิดครับจริง ๆ ก็มีคุณพ่อผมก็ปรึกษากันด้วยอะไรอย่างเงี้ยมีครับจริงๆผมว่าลงทุนในหลายช่องทางมากๆอยู่แล้วครับตอนนี้ก็เป็นหนึ่ง part ที่เราลงทุนเท่านั้นเองคือเราเรามีความเชื่อว่าเราไม่ชอบถือเงินสดอยู่แล้ว เรารู้สึกว่าเราพยายามแปลงเป็น สินทรัพย์ที่มันเพิ่มเพิ่มพูนได้ในอนาคตตอนนี้ใช่ไหมครับก็มีธุรกิจซูรีนะครับเป็นขนมมาการองนะครับผมแล้วก็มีแบรนด์เสื้อผ้าของวินเองนะครับเวเลนส์นะครับ
ตอนนี้เขายกให้เราเป็นถือว่าเป็น brand ambassador ระดับโลกก็คือแบบมีหลายแบรนด์ทั่วโลกแบบว่าจ้างเราเรารู้สึกไงบ้าง
โอ้ ครับ โอ้ โหดีใจครับดีใจแต่ว่าไม่ได้ระดับโลกอะไรขนาดนั้นนะครับก็อย่างที่ผมบอกเลยคือหนึ่งในเป้าหมายหนึ่งในความฝันของเราเนี่ยเราก็อยากจะผลักดันวงการบันเทิงไทยให้เป็นระดับโลกจริงๆนะครับก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการที่ทำตรงนั้นอยู่ครับ